น้องนี้ยังเฝ้า รอคอย อ้าว พ่ออย่าคอยเอินหงเอินข่าวว่าจ้าบ่เล่นละปัดเอินแทนถูหรือไปอยู่สาวอื่นทักไกลทุกหัวใจหลายเด้งตองลมที่ต้องดังมาบ่อยบ่อยว่าละว่าบ่อยบ่อยใจมอยละแมงแมงอีแหงทองลมตองดงในใจ อยู่ไหนน้องลองเสียงส่งเล้าตามดงตามป่าตามดอนทำภูเขาลำป่าภูแก้มปลาไหลคืนเมื่อแน่นอนปะกอละห้องแก้มก็นอนปะกอละห้องแก้มก็นอนให้คนนอนสอน อายเคยดองดงมา สายลมตอนผู้เดินตามสายลมตอนผู้เดินตามตามภูเขาบ้านบ้านเจ้านำเสียงห้องซ้ำน้ำลมเยินเยอะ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 ได้ยินเออแน่บ่รอน้องบ่รอพี่คอยอยู่น้องทั้งสองเราอย่าให้เพมาให้ขึ้นมา สีเมืองเดิมสีเมือง เดิม ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจค่ะ
สามดอกที่พระเอกแซมชนะชัย
ขอเสียงคนบางคนนะเร็ว เมื่อมองฟ้าเห็นฝนมาเป็นปลอยปลอยเป็นเมฆลอยเหมือนเก่าคำล่ำลาพระอาทิตย์ส่งคนบนหน้าผาบนท้องฟ้าลงเป็นดาวภาพเป็นวง กามันก็ต้องเป็นกาบอกเจ้าแล้วเดลาเจ้าอย่าไปไปงง เจ้าคงนอนเสียใจป่านนี้ร้องไห้และที่ไม่มันคง เบื่อแล้วจบที่ทำไมถ้าไม่พอใจน่าจะขึ้นจะส่ง อีกาส่งมันขึ้นป่าดงไม่น่าจะลงไม้เมื่อตกตี คืนมาพี่ก็ไม่ไม่คงว่าว่าวังเลิกลงไปแล้วบ่สบายใจโหดลายหน้าพระใจมาสงสารเด็กหัวที่คิดถึงบ่มีเวร เด่นเก่าทิมเก่าสังน้องกะยายยังเจ้าต้องป่ามันเป็นห้างที่เก่าไว้ตาเจ้าอยู่เที่ยงเก่าไปนะยังไว้ตาขึ้นหน้านับวันปันมือ ยกมือสิบนิ้ววันวานจุดธูปปฏิฐานให้คนมาคุ้มไป ป่านนี้สุดที่รักเมื่ออกหักเจ้าจะนอนร้องไห้ นอนโศกสู้ปลอบร้องใจ ดอนไพรเทียงน้อยคอยนางหน้าหนาวจะเข้ามาเยือนเสียงมาร้องเตือนว่าฝนจะสาด พลางน้ำตาไหลทางเหมือนฟ้าจังคำควรอำลาแล้วเห็นป่าไหลหอบลงลุมนุ่มหน้าได้นั่งกลุ่มอยู่เทียงหน่อยนั่งคอยคนยากหน่อยแต่สั้นหวังป่าบัดยามหนาวหนาวมา เบิ่งไผ่ สิคื เจ้า ขอบคุณครับ
สามต่อที่สองนางเอกสาวชินวลิสลา ทับทิมปัทมาเพชรบ้านแพง โยโย่
ยินดีต้อนรับไททันบาร์โฮสใหญ่ที่สุดในขอนแก่นด้วยนะคะ ไปเถิดเอาผัวไปเถิดเอาผัวไปเถิดสิเอาผัวไปเถิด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 สิเอาผัวไปเถิด ทั้งน้อยพวกข่อยบ่รอบ่ขาวบ่สูงบ่ยาวก็ผัวชาวบ้านเพิ่นใส่เวียกใส่งานที่ขาดบ่มีไผเกินเรื่องเลาะเรื่องเซินมันบ่ยอมแพ้ผู้ใด บ้านเหนือบ้านใต้งานใดก็ไปแซ่บแลไปแจกไปแถมแดนเซอร์ใจใหญ่ใหญ่บัดเวียกอยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้ดังใจสิเอาไปเทินผู้ไว้ มันใหญ่กว่าเก่า เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน พวกเขาผู้ใหญ่ยาวอาจลาเกิดสิเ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 ดขนาดหุ่นเราใจผู้สาวสิไปนางฮ่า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 พวกคอยจะห่วงเราเงาพ่ออยากป้อมเราขาวแล้วเอาผัวไปเถิน ทั้งเตี้ยทั้งจอยเพราะไผ่ขี้ลาย แต่ก่อนแต่กี้เรื่องใดก็ยกให้เพิ่นแต่เดี๋ยวนี้นะจะจะบันไดก็เมินเสียวผัวไปเถินให้มันเบิดแนวตำตา เอาผัวไปเถินเอาผัวไปเถินเอาผัวไปเถินสิเอาผัวไปเถิน ยินดีต้อนรับไททันบาร์โฮสใหญ่ที่สุดในขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีคุณวิกกี้ด้วยนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอาขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า ความหัวเขาอยู่ในน้ำนาคือสิเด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 ขนาดหัวเจ้าใจผู้สาวสิไปนางทาฮ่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 าบ่ไปกะห่วงเราหนาวบ่อยากมอมเหล่าขาวแล้วเอาผัวไปเถอะ ทั้งเตี้ยทั้งน้อยพวกข่อยขี้ลายอีหลีแต่ก่อนแต่กี้รักใดก็ยกให้เปิดแต่เดี๋ยวนี้นะ นะจ๊ะบาใจกระเบิดเสียวผัวไปเถิดให้มันหมดแนวตำหา เอาผัวไปเถิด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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไททันบาร์โฮสขอนแก่นด้วยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
เพื่อเป็นอสูรผู้ให้ยิ่งใหญ่เมืองไกลจาก กายมาศน้ำพญายักษ์ผู้อยู่คงกะพันใด มีวิชามาไว้ติดตัวดอกคือว่าของมีคมพัวลาคนมา ขากระบอตาย กายมาศเป็นยาคาย น้อยาคาย บ่มีว่าน้อสงสาร จับสัตว์คนเป็นอาหารแต่ละวันบ่มีเว้น มือนี้เด้อสิมีหลานมาเล่นน้ำลุงดอกคือว่าพาลาลานันนาสิมา เยี่ยมอยากผู้ลุงว่าเดียนอ โอ้ยละนาง
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
ว่าอย่างบัด พ่อใจยังบุ
อยู่ใส่
พวกเจ้าหัวให้กันฮะ
เอาก็หัวนะพระองค์นะเด็ดเพคะ
ให้เราหัวผู้เดียวกับพ่อ
อ่ะ
พวกเจ้าเป็นลูกน้องหัวน้อยๆเอ้
โอ้ หัว ได้ มันมีเดียว ก็ใจบอกเพคะ
เออหัวซ้ำนี่ละ อย่าสิเกินหน้าเกินตาปะนั่น
ว่ายังบัด
ออกหัวไปก่อนเลย มันคือตัดดีแต่ไม่เลย ขอรายงานตัวก่อนก็แล้วกัน ข้าเองคือพญายักษ์กายมาศซึ่งเป็นอสูรผู้ยิ่งใหญ่เมืองไก่จัน
ขี่คุยค่ะจะมันยังอยู่ใส่ เมื่อเจ้ามอมฉันไปหยอกมานะ
เฮ้ย ไอ้หน้าไข่ตาเลยไหมล่ะ มันจะมีหมองใหญ่อยู่หรอไหม
มองไหนเพคะ
มันนี่นะ กายมาศน้ำพญายักษ์สุพงกับพันใด
อ่า
มีวิชามาไว้ติดตัวดอกคือว่าของมีคมทั่วลาผลมาข่ากระบอตายเว้ย
พระองค์เอ้ย
ไม่ยังอีก
พระแม่พระเจ้าข้าพระองค์มือว่านก็จะเห็นมีดโกนบาดมืออยู่เนาะเลือดไหลคือซะซะ
วาย
เป็นอิหลีไหมคะพวกความฉันก็เห็นเหมิดเลยไหมคะพระองค์
เออ เห็นว่าสุดยอดพระองค์เลย
มีดโกนบาดมือมันเลือดออกเสือมันบ่ตายเด้
มันมาตายพระเจ้าพระองค์
จะบอกแห้งยายเขา
เพื่อนได้ยินมาแล้วพระองค์เอ้ย
เมื่อนี้พวกเจ้าจับมนุษย์กันกินหรือยังฮะ
นั่งเลยพระองค์
ยังเลยไหมคะพระองค์ตอนนี้พวกมัมฉันเนี่ยนะพี่คะ
เป็นจะไหน
ทั้งเหี่ยวโซ
เออ
เลือกกันออกเหี่ยวไปแล้ว
พาเที่ยวไหม
บ่ทันกิน
ไหมคะ
นี่ขนาดบ่ทันจะกินเหรอ
อ่า
ไหมคะ
สุดมันจีแตกเลยเด้อเขาว่าเนี่ย พากันลดไปเด้อหุ่นน่ะนะ
ตัวจัง
กระหม่อมก็บ่ทันได้กินไปคะ
โอ้ยอย่ามากระบอกทำไม
กระหม่อมบ่ทันตันเมื่อแล้วเนี่ยไปหากินก๋วยเตี๋ยวมาถ้วยเดียวไปคะ
ยักษ์ยังคือมากินก๋วยเตี๋ยวกันเนี่ย
มันหิวเนาะ ที่แรกว่าจะกินพี่น้องชาวขอนแก่นนี่แหละพี่น้องบ้านหนองหินนี่แหละ
อ่า
น้องเห็นเลย
เออผู้ใดบ่ทันได้เอาติปมาให้หมอลำกูที่กินผู้นั้นละมื้อเนี่ย
แต่สิได้กินหลายคน
เอ๊ะไปเล่นอยู่ใส่ก็คือบ่เล่นสบายใจคือมาเล่นอยู่หม่องนี่วะ
มาเล่นที่น้องหินนี่สบายใจแบบใด
มันบ่มีรางวัลมากวนใจกูเนี่ย
เสียใจ แถวนี้เขาเจ้าบ่ใครถือเงินสด
บ่ถือเงินสดกับสแกนก็ได้ รอบเพลงกูก็มี
อุปกรณ์ครบครันเลย
เดี๋ยวเพิ่นก็ลุกมาให้ดอกอยู่น้ำจนแจ้งหมดละ
คือนั่งโดนแต่ปุ๊บ
เฮ้ย เอ้มึงอยากให้มึงนี่ก็เป็นแปลกๆว่ะเฮ้ย
อ้าว
เปียกขึ้นเลยพระองค์
บ่แปลกจังไดมันคือมียักษ์เตี้ยยักษ์แคบผลมานำวะ
ตังเมื่อตัวนี้
ป้าโท
โอ้
อยาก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 กินแป้งเหรอวะ
ใจเย็นใจเย็น หาไม่หาไม่
ปากเย้า มึงสิหางานให้มู่แล้วนะ
สี่นะ
ปัดเถอะไปเว่ากับพระราชาเจ้าสันในเจ้าใดหัวจะรู้จักบ้า ตั้งแต่เปิดร้านขายขนมโคกเจ้าของนี่มึงคือทายไงแท้
เออเอามีแหนบหนึ่งเอาเลย
มันเปิดร้านขายขนมโคกสิ
แม่น
ทำไมมันต้องขายขนมโคกล่ะ
ก็มันเป็นคนแค่
เออมากวนผู้เดียวบ่เนาะมากวนเบิดหันแม่บอก
แบ่งเทิงเด้อแบบแบ่งเทิงเด้อ
มากวนอีกแน่เด้อพี่
ว่ามันจะมาหยอกกูไหมมันให้หลีมันสู รางวัลมากวนใจกูแล้วไป
ควรอะไรไหมมา
ตั้งเนี่ย
อ่ะ
มันเคยแต่งงานมาแล้วเนี่ย แต่งงานมือแรกคืนแรกพอได้รับไปนอนเมื่อคืนตั้งแต่หกโมงแรกฮอดหกโมงเช้า
เนี่ย
แม่น
โอ้ โอ้ยเขาก็ต้องเข้าใจดิบางเทียก็ได้คนเฮาแม่นว่าเขาไม่ป่ามันนี่ปึ๊บ มันคือสิเมียนเขาอยู่บนขึ้นเนาะ
มันบ่ได้เมียนเหมือนคืน
มันเห็นหยัง
มันขึ้นเตียงบ่ได้ บอกมึงเอ้ยปูสาดนำทั้งลังก็ได้นะ
ทำไมพวกเป็นเก้าพักเนาะ
อ่า
สักโมเมนต์กูแท้
มาน้อง
บ่ได้แท้มันขึ้นเถียงบ่ได้
ขึ้นเตียงเมื่อไหร่พระองค์เลย
เอาละที่มัวเถียงกันอยู่นี้
อ่ะ
เราได้รับข่าวจากยักษ์พระราชลานไส้ของเฮา
อ๋อ
ว่าสิมาเยี่ยมมายามลุงอยู่หม่องนี้นะเมื่ออื่นเสาสีมาหอดพวกเจ้าเคยเห็นหน้าลานไส้เฮาไปฮะ
บ่เลยไหมครับพระองค์หลานไส้ของพระองค์ลอยเหล่า แล้วก็หัวโปลงคือพระองค์
เรื่องความรอและหัวโปมันสู่ลุงมันบ่ได้ดอกว่า ให้พวกเจ้าจำเราสั้นนี้ไว้ให้แล้วกันนะ
ถ้าเราสั้นดีต้องเป็นสี่สิบดีกรี
อ่า
ผสมไส้เอ็มร้อยห้าสิบ
อุ้ยกันนี่สี่สิบดีกรีนี่ขาดกับแก้มมาได้เลย
กินง่าย ยัง
กับแก้มจะอร่อยอร่อยต้องปรุงด้วยนี่เลย
ยัง
กะทิแท้ตาอร่อยดี
นั่นแหละพี่น้องชาวหนองหินสื่อติดกู้เลือนไปด้วย
แม่
กะทิอร่อยดี
แม่
ไป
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 เอาขอเสียงคนนอนหลับหน่อยจ้า
โอ้ ไปสิมา
เอาสิเจ้าไปหาสี่สิบ ผสมเอ็มร้อย คอยจะไปหากับแก้ม
อืม
กีฬาไปหาเงินว่า
จ้า ไปหาเงินมาซื้อเราก็กับแกมเนาะ
อ่า
ยึดใส่เนาะผู้สิมากวนใจฝ่ายวิรุบลเนาะ
เออเอา
ในที่ ในที่เป็นล้านมาแล้วนี่
ล้านยัง
ล้านกีบ พระเอกต้นเอามาให้ มันฝากเรียกเงินเท่าไหร่บุ เอายาวต่อค่ะพี่น้อง ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจมาได้เสด็จกันดีไหม เป็นแฟนยิงชายมาสายงาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้ามันกัง นำกัน ดังดัง ละพอ แต่เปิดผ้าม่านกัง ฉันมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงนกเพลินเพลิน มาเสินกันอยู่ริม หาดฟ้อนเสินกันนะ อยู่ริมเออเออ เออ เอาจู
ฟังฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ เย้าสละลา
แม่แป๋วกับด็อกเตอร์โอเล่อยู่ใส่เนาะ อาลูกก่อนน้ำกันเด้อ เจ้าละหนุ่มสาวอยู่ใหม่หัวจิตหัวจิตถึงเชื้อเขากันโลกาจะเปลี่ยนพันโลกาจะเปลี่ยนพันแต่ใจเท่านั้นก็ยังมีหมอลำแต่ใจเท่านั้นก็ยังมีหมอลำไปทั้งลำเตยลำเพลินลำโมอดว่าอยู่ถ้ากินบุญบาทอีนางกันเสนบิน หากินอยู่กลงแดนไกลหากินอยู่กลงแดนไกลไม่พ้นเมื่อไรจะย้อนขึ้นบ้านมามาลักมาแล้วแนวงั้นมาสู่ลำโมกัน ลำเพลินหนังมวนลาย เป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยกระป้อน กระเทยสวยก็น่างามโมโหได้สับว่าเราเคยเป็นชายนึกข่าวได้สับว่าเราเคยเป็นชายแนมกว่าใจมาหลายกักอยู่แม่นไหมผู้นั้นมารอหลับขอตาฟังลำแต่ละมันสะบันหัวใจฟังลำไปแล้วมันสะบันหัวใจก็เป็นแฟนใหม่เอาไม่พี่ยาเตยน้ำลาเสด็จโดเด็ดดองเตยน้ำลาเสด็จโดเด็ดดองเตยใส่กลองเขามาพ้นใส่กันลืมเรื่องทุกใจวันนั้นมาพ้นใส่กันหน้าเวทีลำเพลินมาพ้นใส่กันหน้าเวทีลำเพลินเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญที่ไปเข้ามาเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญที่เข้าเข้ามามาไล่สดให้โลกอิจฉาแต่มวนอุราหน้าเวทีลำเพลินแต่มวนอุราหน้าเวที ลำเพลิน โอ้ยอันนี้เขามาละพังไม่ทันไปแน่มาเลยมองก่อยสาวน้อยลำเตอยืนจังทันในมาเสิร์นมาเดินยืนจังทันในมาเสิร์นมาเดินใส่กระโปรงกันกันมาเสิร์นกันอยู่ริมหาดริมหาดอยู่ริมหาดริมหาดอยู่ริมหาด ฟังลำเพลินแล้วมันสะบันหัวใจฟังลำเพลินแล้วมันสะบันหัวใจฟังลำเพลินแล้วมันสะบันหัวใจฟังลำเพลิน แล้วมันสะบันหัวใจ ขอบพระคุณคุณครูปิกกี้แครีค่ะ ขอบพระคุณมากใจค่ะ
ฝากงานก่อนรับตอนพี่พระเอกต้นวิมลชัย
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามใบเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ ขอเสียงคนมักจอบหลอยได้เร็ว เป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางร่างห้องยาเหงา ไปและเจ้าหูกันแก่สองคนหักกันมานั้นนแต่บ่มีรอยราว ยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วร้อนรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจโศกเศร้าคิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเบอร์เบอร์ไปหลายเล่าบางขึ้นเบอร์เบอร์ไปหลายเล่าละเมอชื่อเจ้าเจ้าเนี่ยให้เมียทำบ่อาจทำใจพี่เศร้าขี้หมูเว้าทำพี่แต่ก็เลยบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดพวกน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอยากรวมใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านเพราะพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นจังใดจะว่าเป็นเมียอายเป็นจังไหนจะว่าเป็นเมียอายบ่หมายบางป่าปล่อยโอนบ่เด้อผู้ดอยให้ใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอจอบร้อยลงบานคิดถึงตาหวานถูกแรงเศร้า ขอบคุณครับ โอ้ยวันภูมิสวัสดีครับผมเพื่อนแถวครับ เสียงพี่น้องขอนแก่นเลย เห็นเดิน
โอ้ยวันภูมิ
กางเกงยีนจนว่าเห็นตอนสิ้นปีออกมาเป็นพองส่วนบนก็สวดจูนปูนส่วนล่างก็มานูนมานาศูนย์แท้เดนองกางเกงฟิตจนเป็นของใดแต่ยืนตะแลมองภาพนั้นน้องบาดใจ ยี่ห้ออีหยังเด้น้องลาบอกอายเถิดนาสิซื้อมาให้ไหมใส่แล้วอายเพราะวัดขนาดมันสิจักกี่บาทสิซื้อให้ซ้ำไว้ ไม่ว่าจะดูมุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดสวง อาจเป็นห่วงเอาเป็นห่วงใจพวงย้ำเห็นจนอยากตายเป็นยีนไปซุนกินนองในหอห้องหอห้องมีคนฟ้องแล้วไปงามเหล่าใหญ่จังสีมีแล้วไปนอสวดหมอต่อนู้นจกบกละปานสมมุมหินอันบ่มีกางเกงยีนที่ซ้ำใดพอได้นอง มักเลมักเต่าใส่ยินอายบ่ได้อากิน